จุดเปลี่ยนของชีวิต โอ้ยสู้ๆครับ <laughs> ใช่ครับเหนื่อยก็พักครับผม สู้ๆครับสู้ๆครับ สู้ๆครับ
ขึ้นไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นตัว อี ค่ะ มีโซฟาหลุยให้นั่ง
โอ้โหโซฟาหลุย โอเค
เออโซฟาหลุย
ขอขอลิฟต์หน่อยครับ
หลุยอีสานค่ะ
<laughs>
เย็นแล้วค่ะ เริ่มมีลมบ้างแล้วค่ะ
ค่อยมากันครับ
วันนะคะกว่าจะมาถึง
โอ้โห
แต่ของเรานี่ภายในวันเดียวขึ้นลงแล้ว แต่ของท่านขึ้นเจ็ดวันเลยนะคะ อ่าโซฟาหลุยค่ะ
โอ้โซฟาหลุย โซฟาหลุยครับนี่โอเค
มาค่ะมานั่งตรงนี้ค่ะมานั่งตรงนี้ มามาเอาพัดลมค่ะ
อ่าถ่ายโซฟาหลุย โอ้โห
ค่ะ
สัมภาษณ์คนวันเกิดครับผมวันนี้วันเกิดนะฮะต้องตรงนี้นะครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะมาทำบุญค่ะ
วันเกิดปีนี้น่าจะ
มาขอพร
น่าจะประทับใจไม่ลืมแน่เลยของน้องจอยแน่นอน
ไม่ลืมค่ะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
<laughs> สำหรับ คนนะครับคุณพยาบาลฮะที่จะมาช่วย ผู้ประสบภัยเป็นไงบ้างครับคุณพยาบาลฮะ
สู้ค่ะ ใครไม่สบายบอกได้เลยค่ะ สบาย เดี๋ยวดูแลเองค่ะ
ใครไม่ใครไม่สบาย ใครไม่สบาย
สบายบอกเป็นหนูพาลงข้างล่าง
เรียกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับเอาเอาผมไปด้วย พี่แดงเป็นไงบ้างครับพี่แดง